รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการรู้แล้วรวยนะครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมมาพบกับโอกาสทางธุรกิจและผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของกิฟฟารีนครับ วันนี้แขกรับเชิญของเรามีเรื่องราวของผลิตภัณฑ์มาฝากท่านผู้ชม รวมถึงเทคนิคในการนำเสนอด้วย จะเป็นอย่างไรเราไปพบกับเธอกันเลยดีกว่านะครับ ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise คุณสิรินันท์ฮาลูนครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
แหมพูดถึงผู้หญิงเนี่ยนะครับพี่นาครับ ใครๆก็ตามต่างก็คิดว่าผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ยอมแพ้กันหรอกเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนะครับ
อืม ค่ะ
และพี่นาเองก็มาทำกิฟฟารีนได้หลายปีมากแล้ว
หลายปีแล้วค่ะ
พี่นาค้นพบว่าหัวใจสำคัญของผู้หญิงก็คือการดูแลเรื่องของผิวนะครับ
ค่ะ
และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผิวเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่แค่เลือกเลือกครีมที่ไปทา
ค่ะ
การทำความสะอาดก็ต้องดีนะการบำรุงผิวก็ต้องดี
ใช่ค่ะ
วันนี้มีสินค้าในดวงใจอะไรมานำเสนอบ้างครับ
ค่ะ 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 อย่างแรกเนี่ยนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวก่อน
อ่าเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยแต่งหน้าออกจากบ้าน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นการทำความสะอาดสำคัญ
สำคัญมาก
พี่นาเลือกตัวนี้อ่า
ใช่ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม
ค่ะ Deep Cleansing Oil ค่ะ
Deep Cleansing Oil มีคำว่า oil ก็คือมีน้ำมันแต่เป็นน้ำมันที่ใช้ทำความสะอาดผิว
มีน้ำมันด้วยค่ะ ใช่
ตัวนี้เด่นยังไงบ้างครับ Deep Cleansing Oil
อ่า Deep Cleansing Oil เนี่ยนะคะ ต้องเล่าว่า อ่า ตอนแรกที่เห็นผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะ เราอ่านว่ามีทั้ง Macadamia Nut Oil Jojoba Oil Olive Oil สาม oil รวมอยู่ด้วยกัน
ครับ ครับ ครับ
แล้วจะทำความสะอาดหน้าได้อย่างไร
อืม
ที่สำคัญก็คือพี่นาเนี่ยเป็นคนผิวค่อนข้างมัน
ครับ ครับ
เอ๊ะ หน้ามันแล้วเจอกับน้ำมันจะทำความสะอาดยังไงดีนะคะ
ครับ
แต่ว่าเมื่อได้เรียนรู้แล้ว ได้ทดลองใช้แล้วจึงทราบว่าน้ำมันทั้งสามชนิดสามารถใช้น้ำเปล่าล้างออกได้อย่างหมดจดนะคะ
อ่า วิธีใช้นี่คือสมมุติเรากลับไปที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
อ่า ผู้หญิงแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วไปยืนอยู่หน้ากระจกทำไงฮะ
ค่ะ ค่ะ เราก็บีบมาใส่ฝ่ามือของเรานะคะ
ครับ
พอประมาณเท่าที่เราจะล้างหน้าของเราได้จากนั้นเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เราก็ใช้วนไปที่บนบริเวณใบหน้าอา
มาแตะที่หน้าเลย
ใช่ค่ะแล้วก็วน
ยังไม่ต้อง
ไม่ล้างอะไรออกเลยนะคะค่ะ
อ่าครับครับ
วนออกเลยนะคะ
คือเอามาทำความสะอาดตอนหน้ายังแห้งๆอ่ยู่นี่แหละ
ใช ใช่ ใช่เลยค่ะ
วนวนวนมันก็จะเริ่มมีอ่า
ค่ะ มีสีสัน
แป้งออกมาแล้ว
อา มีสีสันที่เราแต่งไปตอนเช้าเนี่ยออกมาด้วย
ครับ
จากนั้นเนี่ยเราก็ใช้สำลีชุบน้ำแล้วก็เช็ดออก
ครับ ครับ
นะคะเราก็จะเห็นว่าสีสันที่เราใช้เป็นในตอนเช้าเนี่ยก็เริ่มหลุดออกมานะคะจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้
ครับ
น้ำ น้ำเปล่า น้ำสะอาดของเราเนี่ยนะคะ ใช้นิ้วของเราเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำ แล้วก็เรามาวนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็จะเห็นว่า เอ๊ะ เขาเป็นสีขาวๆคล้ายๆนม แต่จริงๆไม่ได้เป็นนมหรอกนะคะ
ครับ
ก็คือทำความสะอาดได้ด้วยน้ำเปล่า จากนั้นเนี่ยเราก็ล้างออกให้หมดจด
รอบ รอบแรกนะฮะทาทั้งทั้งที่หน้ายังมีเครื่องสำอาง
อาค่ะ ใช่ ใช่เลยค่ะ
วนเสร็จเอาสำลีเช็ดออก
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่าเพิ่งล้างนะฮะรอบที่สอง
ค่ะ
เอามือแตะน้ำเปล่ามาวนอีกจะรู้สึกเหมือนมีครีมน้ำนมเกิดขึ้น่
ค่ะ ใช่ ใช
นะ
ใช่ค่ะ
และจากนั้นก็ค่อยเอาน้ำเปล่าล้างออกอีกทีนะครับ
ล้างให้สะอาดจ้ะ
ล้างเสร็จแล้วก็จะรู้สึกได้ว่ามัน
หมดจดมากๆเลยค่ะ
หมดจดแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่พี่นาใช้เอง
ใช้เองด้วยค่ะ
นะครับ อ่า ตัวต่อไปละครับ
ตัวต่อไปเนี่ยนะคะก็จะเป็น Edelweiss นะคะเป็น Facial Foam ใช่ค่ะ
ครับหลอด นี้เป็นโฟม
อืม
อ่าพี่นาเป็นคนผิวมัน
เป็นคนผิวมันด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นโฟมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะที่สำคัญก็คือผู้หญิงไทยโดยส่วนใหญ่เนี่ยอยากผิวขาวอยากหน้าขาว
นะครับ ครับ
มีอะไรล้างแล้วหน้าหนูขาวเลยไหม
ครับ อืมครับ
ก็เลยได้แนะนำผลิตภัณฑ์นี้ ที่สำคัญก็คือปลอดภัยนะคะ สำหรับคนที่มีผิวมันอยู่แล้วนะคะก็สามารถที่จะใช้แล้วก็ขจัดความมันบนใบหน้าออกไปได้ด้วยที่สำคัญก็คือพอล้างปั๊บหน้าใสเลยค่ะ
ครับ อืม ครับ
เนี่ยค่ะ
นอกเหนือจากนั้นก็ยังมี โอ้ มีหลายรายการ วันนี้ไม่ได้หมายความว่า
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนจะต้องใช้ชุดเดียวกันหูมดแต่เอาสินค้าที่พี่นาเขาชอบนะฮะ
ถ ก ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้
ขวดนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่า
ตั้งแต่เปิดบริษัทเลย
ตั้งแต่เปิดบริษัทเลยค่ะ
เออตั้งแต่เปิดบริษัทเลย และเป็นสินค้าขายดีด้วยนะฮะ
ใช่ ตอนนี้ก็ยังคงขายดีอยู่นะคะ
ครับ
จริงๆแล้วต้องเล่าว่าพี่นาเนี่ยเป็นคนที่เป็นสิวเยอะมากๆ
อ่า ครับ
ดังนั้นก็
เขาเรียกว่าเป็นไอ ไอตัวครีมล้างหน้า
อ่า เป็นน้ำผึ้งรักษาสิว
น้ำผึ้ง ครับ เจลล้างหน้า
ค่ะ
เจลล้างหน้าน้ำผึ้งรักษาสิว
อ่าเป็นเจล ค่ะ
ครับ
นะคะ พี่นาเป็นคนที่มีสิวเยอะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเห็นวัยรุ่นคนไหนที่เป็นสิวเนี่ย อย่างแรกก็คือสงสารน้อง
อืม
เมื่อ เมื่อน้องมีสิวเนี่ยนะคะ หนึ่งความมั่นอกมั่นใจในการที่จะไปพบปะผู้คนหรือแม้กระทั่งเข้ากวนเพื่อนเนี่ยก็ลดลง
ครับ
เราก็เลยจะสามารถแนะนำน้องได้ว่าอันนี้เนี่ยนะคะมีไตรโคซานด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวที่ช่วยขจัดแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวอักเสบได้ด้วยนะคะ
ครับ
ก็จะแนะนำน้องๆโดยเฉพาะวัยรุ่นที่เป็นผู้ชาย
อืม
ผู้ชายเนี่ยเวลาที่เขาไปเล่นกีฬา มีผ้าขนหนูผืนเดียวเช็ดหมด
อืมครับ
ดังนั้นก็เลยสิวก็หายช้า ก็เลยจะแนะนำน้องว่าทำความสะอาดที่สำคัญก็คือพกพาไปที่โรงเรียนได้ด้วยสามารถที่จะล้างหน้าได้บ่อยๆอันนี้ก็จะ
ครับ ครับตัวต่อไปครับ
ค่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็น Repairy
น่ะ ซ้ายมือของผม
ค่ะ
Repairy ซ่อมแซมผิว
ซ่อมแซมผิวเนี่ยเหมาะสำหรับทุกคนไม่ว่าจะหลังจากการที่ใช้เครื่องสำอาง
ครับ ครับ
เอ่อ ที่ไม่ ไม่โอเคนะคะหรือว่าคนที่เป็นรอยหลุมสิวหรือว่าคนที่เป็นฝ้านะคะต้องการที่จะซ่อมแซมผิวเพื่อ
ครับ อืม ครับ ใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลย
ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะ
มีสารสกัดจากยีสต์ด้วยนะครับลดการอักเสบของผิวนะครับ
ใช่มีเบต้ากลูแคนใช่ใช่ค่ะ
แต่ละตัวก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันไป
ใช่ค่ะ
ตัวตรงกลางนี่คงไม่ต้องพูดอะไรมากแล้ว เรียกว่าเป็นครีมที่หลายๆคนบอกว่ามันตอบโจทย์
ใช่ค่ะ ใช่
มันคือ แอสตาแซนทินครีมนั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่
กระปุกสีแดงๆนี้
กระปุกสีแดงนี้ก็โดยส่วนใหญ่แนะนำได้เกือบทุกคนนะคะ
ครับ
ทีนี้ก็ต้องแนะนำวิธีการใช้อย่างถูกต้องเล็กน้อยบางคนเนี่ยผิวมันมากก็ทาทั่วหน้าก็อาจจะทำให้หน้าเกิดปัญหาว่าผิวมันเยิ้มจนเกินไปนะก็จะแนะนำให้ทาบริเวณที่เป็นริ้วรอย
ครับ ครับ อืม ครับ
นะคะ ก็จะเห็นผลชัดเจนภายในระยะเวลาไม่ถึงสัปดาห์
เทคนิคการนำเสนอผลิตภัณฑ์เหล่านี้เราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
ค่ะ
เช่น เราต้องวิเคราะห์สภาพผิวเขาเป็นไหม
ค่ะ
เราจะต้องรู้ไหมว่าผิวของคนที่เราไปคุยด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เหมาะกับเนื้อครีม เหมาะกับ
ค่ะ
ตัวล้างหน้าแบบเจลแบบโฟมยังไงบ้างฮะ
ค่ะใช่ทีนี้ก่อนที่พี่นาจะได้ออกไปทำงานภาคสนามเนี่ยนะคะ
ครับเตรียมตัวยังไง
พี่นาต้องได้ทราบก่อนว่าคนที่เราจะไปพบเนี่ยเขาอายุประมาณเท่าไหร่
ครับ
เขามีกิจวัตรประจำวันในการทำอะไรบ้างก็คือทำงานอะไรนะคะแล้วที่สำคัญก็คือวันนี้เขาพร้อมที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ของเราไหมหรือว่าเขายังมีปัญหาคาใจอยู่ว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนแพงเกินไปไหม
อืม ครับ อืม ครับ
หรือว่าใช้แล้วจะแพ้หรือเปล่า
ครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราจะเตรียมไป
ครับ
ที่สำคัญก็คือพอเราเตรียมผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมีเอกสารอ้างอิงไปให้ได้ด้วย
อืม คำถามที่พบบ่อยเวลาไปขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์เหล่านี้คืออะไรฮะ
อย่างแรกก็คือใช้แล้วมันจะแพ้ไหม
อืมกลัวเนาะ
อย่างเงี้ยค่ะกลัวว่าจะแพ้ค่ะ
ฮะ
ดังนั้นเราก็จะต้องบอกว่าจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ทั่วโลกเนี้ยทุกๆของทุกๆบริษัทเนี่ยมีโอกาสที่จะแพ้แต่ในบริษัทของเราเนี่ยมีโอกาสน้อยมาก
ครับ
แต่ว่าเมื่อมีโอกาสแพ้แล้วเนี่ยนะคะเราก็จะรับผิดชอบโดยการรักษาให้ฟรีแล้วก็เปลี่ยนสินค้าให้ใหม่ได้ด้วย
อืม ซึ่งการจะแพ้หรือไม่แพ้นี่มาจากปัจจัยหลายอย่างนะฮะอันดับแรกก็คือว่าเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับผิว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อันดับที่สอง การทาน้ำหนักมือ
ใช
บาง่คนทั้งถูทั้งลากเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะผิวมันกระทบกระเทือนหรือระคายเคืองได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เราเองเราจะนิยมแนะนำให้เหมาะกับสภาพผิวของของแต่ละคน
ถูก ถูกต้องค่ะ
นะครับ การแนะนำเขาบอกว่าให้เริ่มต้นทีละน้อยๆก่อน อย่าเพิ่งให้เขาใช้ครั้งเดียวเยอะๆอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ถูกค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือตอนแรกเนี่ยพี่นาก็จะได้ดูผิวของน้องก่อน
ครับ
นะคะหรือว่าผู้มุ่งหวังของเราก่อนเนี่ยว่าเขาอยู่ในวัยไหน
ครับ
นะคะก็คือจะจัดให้เหมาะกับวัยของเขาอย่างที่สองเนี่ยรสนิยมในการใช้สินค้าของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรอย่างเช่นเอ่อเขามีรายได้ไม่มากนะแต่ว่าเขายินดีที่เขาจะจ่ายเพื่อสินค้าที่ดีอันนี้เราก็ต้องจัดให้เขานะคะเราอย่าอย่าเหมารวมว่าเออคนนี้เขามีสตังค์น้อยเราต้องเอาสินค้ากลุ่มนี้ลงไปก็ไม่ใช่นะคะ
อืม ครับ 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 ดูสภาพผิว
ใช่
ดูรสนิยมการใช้สินค้าของเขา
ถูกต้องใช่ใช่ค่ะ
อย่าไป อย่าไปมองแค่ว่าถ้าเขาสตังค์น้อยจะแนะนำตัวนี้บางทีเขาอาจจะ
ค่ะ ใช
ให้ค่วามสำคัญกับเรื่องใบหน้ามากเป็นพิเศษเขาก็เลยยอมลงทุน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือเราต้องช่วยเขาแก้ปัญหาก่อน
ครับ
อย่างเช่นเป็นสิวรักษาสิวก่อนนะเป็นฝ้ารักษาฝ้าก่อนนะแล้วก็ค่อยมาแต่งให้สวยค่อยมาบำรุงทีหลังแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ เอาละครับ ในช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะทำตัวเป็นที่ปรึกษาเรื่องผิวพรรณให้กับเขาเนี่ย เราจะต้องเตรียมความพร้อมอย่างไร และเราจะสร้างโอกาสทางการตลาดกับผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนกลุ่มนี้ในรูปแบบไหนได้บ้าง ช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ พูดถึงคนเราเวลาจะไปเล่าเรื่องของสวยๆงามๆแบบนี้
อือฮึ
ก็ต้องมีเทคนิคส่วนตัวกันบ้าง
ค่ะ
พี่นาเองเนี่ยมีเทคนิคส่วนตัวหรือมีวิธีไหนที่เป็นเคล็ดลับใช้ทีไรได้ผลทุกทีในการพูดเรื่องสินค้ากลุ่มนี้ไหมครับ
อืม ค่ะ นะคะ ก่อนที่พี่นาจะได้ออกไปเนี่ย ก็อย่างที่บอก เราต้องทราบก่อนว่าคนที่เราจะไปพบเนี่ยเขาเป็นคนกลุ่มไหน
ครับ
มีรสนิยมอย่างไร อะไรแบบนี้นะคะ เมื่อได้พบกัน กันแล้วเนี่ยนะคะ อย่างแรกเนี่ย เราถ้าจะพูดถึงเรื่องปัญหามันคือใช่ แต่ว่าประโยคที่เราจะพูดว่า
ครับ
เอ๊ะ ตอนนี้หน้าดูหมองๆไปนะ ก็พูดไม่ได้นะ ดังนั้นพี่นาก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่บริษัทเนี่ยเขากำลังเปิดตัวเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้นอยู่เนี่ย
อืม ครับ
ตัวเองมีเวลาพอที่จะได้รับฟังมันไหม ใช้เวลาไม่นานหรอก
อืม
เผื่อว่าเป็นประโยชน์ไง
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ เขาบอก อ๋อ แล้วตอนนี้มีอะไร โดยส่วนใหญ่คนก็มักจะว่าอะไรที่มันเป็นโปรโมชั่น อะไรที่มันเป็นของที่กำลังอยู่ในกระแสเนี่ย ทุกคนสนใจแล้วก็ไม่อยากที่จะตกยุคตกสมัย
อืม ครับ เหมือนเราเปิดประเด็นว่าตอนนี้เรามีเรื่องที่บริษัทเองเนี่ย
ค่ะ
เอ่อกำลังเขาเรียกว่าแนะนำให้นักธุรกิจได้รู้จัก
ค่ะ ใช
แล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตเนี่ยไปเล่าให้เขาฟัง
่ ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ได้พูดว่าวันนี้มีสินค้ามานำเสนอ ไม่ได้พูดว่าวันนี้มีสินค้าตัวนี้อยากให้ลองใช้
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
แต่จะเล่าเป็นเรื่องของข้อมูลที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะ
ว่าวันนี้โลกมันเปลี่ยนไป บริษัทมีอะไรมาเล่าให้เราฟังบ้าง
อืม ค่ะ
และส่วนใหญ่เวลาเราไปเนี่ยเราพูดเราเตรียมตัวอย่างไรก่อนออกจากบ้านบ้างครับซึ่งถือได้ว่าเป็นหัวใจหลักเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ถ้าเราจะไปแนะนำเรื่องของการดูแลผิวนะ พี่นาก็จะจัดเซตผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวอย่างเบื้องต้นเลยก็คือการล้างหน้าให้ถูกกับผิวของตัวเอง
อืม ครับ
แล้วก็อย่างถูกวิธี อย่างที่สองก็คือกันแดด
ครับ
อย่างที่สามก็คือการบำรุงหน้าในตอนที่เรา
อืม
เอ่อ จะนอนอย่างเงี้ยค่ะ จากนั้นเนี่ยพี่นาก็จะนำกลุ่มสินค้าไปอย่างน้อยอะสามกลุ่มด้วยกัน
ติดตัวไปด้วยเป็นตัวอย่างสินค้า
ติดตัวไปด้วยค่ะ ใช่เป็นตัวอย่างสินค้านะคะ
ครับ ส่วนใหญ่แล้วมีสินค้าไปด้วยเนี่ยตอนพูดได้ผลดีใช่ไหมครับ
ได้ผลดีค่ะ อย่างแรกก็คือถ้าสมมติเป็นสาวๆเนาะ
อืม
แล้วมันอันแค่ไหน เปิดกระปุกมาแล้วมันเยอะไหม
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วแพงหรือเปล่า
ครับ
คือเยอะ เยอะขนาดนี้แพงไหม
ครับ
อ่า อย่างเงี้ยค่ะ พี่นางก็จะให้เขาดูว่า เออ ในปริมาณมันเป็นแบบนี้นะ สีสันเป็นแบบนี้
อืม
กลิ่นเป็นแบบนี้ ที่สำคัญเนื้อของโลชั่นเนี่ยเป็นแบบนี้
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้สัม
เพราะหลายคนก็อยากอยากรู้นะ
ค่ะ
ว่าว่าแต่ละกระปุกเนี่ยมันเป็นยังไง
ใช่
พูดถึงสินค้าเนี่ยในท้องตลาดก็มีอยู่หลายยี่ห้อ
ใช่ค่ะใช่
ครีมมีเยอะ
ค่ะ
ชุดทำความสะอาดก็มีเยอะพูดอย่างไรที่เป็นประโยคขายที่ฟังแล้วรู้สึกแบบมันเอาชนะคู่แข่งในท้องตลาดได้ครับพี่นามีวิธีการพูดแบบไหน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อย่างแรกเนี่ยถ้าสมมติเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์นู้นก็มีนะ พี่นาอันนู้นก็มี อันนี้ก็มี พี่นาจะถามเขาว่าแล้วน้องได้ใช้หรือยัง
อืม
ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าได้ใช้แล้ว ใช้นานหรือยัง
ครับ
ได้ผลเป็นที่น่าพอใจไหม
อืม
หลายหลายคนก็บอกว่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นไหมคะ
ครับ
หรือบางคนก็บอกว่าก็ดีนะ พี่บอกว่าที่
อืม
ที่ดีขนาดนี้เนี่ย ที่ใช้แล้วเนี่ยราคา กับผลิตภัณฑ์ที่ซื้อมาน้องว่ามันสมเหตุสมผลไหม
อืม
บางคนจะบอกว่าหนูว่ามันแพงเกินไป เอาอย่างนี้ไหม
ครับ
ถ้าสมมติว่าวันนี้พี่นาเล่าให้ฟังนะว่าเรามีผลิตภัณฑ์หนึ่งเนี่ยที่มีวัตถุดิบเหมือนกันเลย
อืม
ใส่ในปริมาณที่ไม่แพ้กันเลย แล้วได้ผลน่ะในในระยะเวลาที่ไม่แตกต่างกันเลย แต่ว่าเราประหยัดแบบเนี้ยน้องน่าสนใจไหมอะไรเงี้ย
อืม เราเอาเรื่องของสารสำคัญเข้าสู้
ใช่ใช่ค่ะ
บอกว่าใส่เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ
มีคุณค่าเหมือนกันแต่น้องซื้อแล้วได้ในราคาที่คุ้มค่ากว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาเห็นถึง
ค่ะ
คุณประโยชน์แบบสัมผัสได้ง่ายๆเลย
ค่ะ
ของดีเหมือนกันอะแต่ซื้อของเราคุ้มกว่า
ใช่ค่ะ
นะฮะ นอกเหนือจากนั้นคำถามที่พบบ่อยๆในท้องตลาด เมื่อกี้นี้พี่ พี่ พี่นากำลังบอกว่า ถ้าเขาเคยบอกยี่ห้อนู้นก็มียี่ห้อนี้ก็มีลองตั้งคำถามกับเขาดูหน่อย เคยใช้หรือยัง ถ้าเคยใช้แล้วใช้นานแค่ไหน
อืม
ผลการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรบ้าง นั่นคือสิ่งที่เราไม่ใช่รีบเถียงนะครับ
ใช่
แต่ให้เราตั้งคำถาม
ค่ะ
เราจะได้เก็บข้อมูลตรงนั้นมาด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
นอกเหนือจากตรงที่ที่เรานำเสนอเสร็จเรียบร้อยแล้ว การติดตามผลฮะเขาบอกเราไปนำเสนอครีมเนี่ย
ค่ะ
จะให้เขาใช้อย่างเดียวไม่พอ
ใช่ค่ะ
ต้องหมั่นโทรศัพท์ไปสอบถามพูดคุยด้วย
ใช่
เทคนิคการติดตามผลให้ได้ผลคืออะไร
ใช่ค่ะ คืออย่างแรกนะคะ บางคนเนี่ยก็เข้าใจว่าซื้อสินค้าด้วยความเกรงใจ
ครับ
บางคนซื้อตัดรำคาญ บางคนซื้ออะลองดูไม่เป็นไรมันไม่ได้กี่บาทแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ
ถ้าพี่นาจะโทรตามนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นลูกทีมนะคะ เอาเอาไปนำเสนอแล้วเขาซื้อไปแล้ว
ครับ
พี่นาหนูไม่กล้า ก็เลยได้โทรไปบอกวันก่อนเนี่ยน้องได้ไปให้ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ย ตกลงพี่ได้ใช้แล้วใช่ไหมคะ
อืม ครับ
พี่ชอบใช่ไหมคะ
อืม
พี่จะไม่ถามว่าชอบหรือไม่ชอบ ใช้แล้วหรือยัง
อืม
พี่ก็จะบอกว่าใช้แล้วใช่ไหมคะ
อา
ใช้แล้วรู้สึกชอบใช่ไหมคะ
อา
อะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะบอกว่าเป็นอย่างไร
อา ครับ
คือคือบางทีเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่ได้ใช้
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็พูดตรงนะคะว่า โอ้พี่ยังไม่ได้มีเวลาใช้เลย
อืม
อืม พี่นาก็จะได้บอกว่า งั้นตกลงวันนี้พี่จะตัดสินใจได้ลองใช้เลยไหมคะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้จะเข้าไปเยี่ยม
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ เขาโอ้ไม่ได้นะต้องใช้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อามันเหมือนกับเราต้องคอยกระตุ้นเขาด้วยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
มิฉะนั้นเขาซื้อไปแล้วอาจจะตั้งไว้เฉยๆก็ได้
ใช่
พูดถึงถ้านักธุรกิจหลายๆคนบอกว่าอยากจะขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้บ้าง
ค่ะ
นะ เคล็ดลับสำคัญที่สุด ถ้าใครที่ชมรายการของเราอยู่ แต่อยากขยายงานด้วยผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ เตรียมอะไรบ้าง
อย่างแรกก็คือต้องเตรียมความรู้ก่อนค่ะ
อืม
ว่าในแต่ละหลอดในแต่ละกระปุกเนี่ยใส่อะไร
ครับ
เหมาะกับใคร
อืม
และวิธีการใช้ที่ถูกต้องเนี่ยใช้อย่างไร
ครับ
ส่วนเรื่องราคาเนี่ยนะคะ พี่นาว่าถ้าเขาเห็นว่ามีประโยชน์ เห็นว่าคนที่ไปบอกเนี่ยน่าเชื่อถือ ที่สำคัญก็คือบริษัทของเราเนี่ยน่าเชื่อถือมานานแล้ว เพียงแต่ว่าวันนี้การนำเสนอของเราเนี่ยทำให้เขาเข้าใจในผลิตภัณฑ์มากน้อยแค่ไหน
ครับ
เมื่อเขาเข้าใจแล้วเนี่ยราคาไม่ใช่เป็นปัญหา
อืม
นะ แต่หลายคนก็ไม่กล้านำเสนอ เพราะว่าถ้าทั้งหมดน่ะจะแพงเกินไปไหมสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะคิดแพง
ดูเหมือนทำความเข้าใจในเรื่องของสินค้าก่อนข้อแรกความรู้
ถูกต้องค่ะ
อันที่สองล่ะครับ
อันที่สองเนี่ยนะคะ เมื่อมีความรู้แล้วตัวเองเคยทดลองหรือยัง
อ่า
ถ้าเรายังไม่ได้เคยลองใช้เลย หลายคนจะถามว่าอันนี้น้องใช้ยัง
อืม
คุณได้ใช้หรือยัง ตกลงมันดีไหม
ครับ
แล้วพี่จะใช้ได้หรือเปล่า เมื่อเรามีข้อมูลแล้วว่าอันนี้เหมาะกับเรา เราควรที่จะได้ทดลองใช้ก่อน
อืม
เราจะได้ทราบว่าเมื่อเราใช้แล้วในกี่วันเห็นผล
ครับ
ใช้ไปแล้วเนี่ยเราจะมีผลข้างเคียงอย่างไรหรือเปล่าเนี่ยค่ะ เราก็จะได้เอาไว้แก้ปัญหาให้กับสมาชิกของเราได้ด้วยนะคะ
อืม ครับ มีข้อมูล
ค่ะ
ได้ลองใช้ อันดับต่อไปครับ
อันดับต่อไปเนี่ยนะคะ เมื่อของไปอยู่ในบ้านเขาแล้วเนี่ย เราก็ต้องหมั่นติดตามผลที่สำคัญก็คือถ้าวันนี้เราเจอผู้มุ่งหวังที่เขาน่ารักมากๆ
อืม
สิ่งที่พี่นาไม่เคยลืมก็คือของกำนัลค่ะ
ครับ
ของขวัญ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสได้เจอกันใหม่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นโอกาสติดตามผล
ครับ
วันเกิดปีใหม่ หรือว่าโอกาสที่คิดถึงก็จะมีของให้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เป็นการสร้างสายสัมพันธ์
ยอดผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้เป็นยังไงบ้างฮะต่อเดือน
ที่ดี ต่อเดือนค่อนข้างนะคะ เพราะว่าในจริงๆแล้วในแต่ละหลอดเนี่ยก็ไม่ใช่สัปดาห์เดียวหมด
อืม
พอเราไปส่งของเดิม พี่นายก็จะแนะนำให้น้องๆ หรือแม้กระทั่งตัวเองเนี่ยส่งของเดิมต้องเติมของใหม่เสมอ ส่งของเดิมแล้วก็เติมของใหม่เสมอ
ครับ
ในกลุ่มที่ดูแลผิวเนี่ยนะคะ ในสำหรับสุภาพสตรีในแต่ละเดือนไม่น่าจะต่ำกว่า สามพัน
อืม กลายเป็นยอดต่อเนื่องเลยหนึ่งคน
ใช่ค่ะ
สามพันนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาไว้สำหรับการดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นก็ถ้าสร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้าได้มาก
ใช่ค่ะ
และนักธุรกิจเรียนรู้วิธีการนำเสนอได้ดี
ค่ะ
ยอดธุรกิจแต่ละเดือนเนี่ย และก็รายได้แต่ละเดือนนี่มหาศาลแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เมื่อกี้พูดอีกทีได้ไหมฮะ ย้ำกับเขาก็คืออะไรเติมของใหม่ใช่ไหมฮะ
ส่งของเดิมเติมของใหม่
ส่ง ส่งของเดิม
เติมของใหม่
เติมของใหม่ นี่เป็นเคล็ดลับส่วนตัวเลยนะครับ
ค่ะ
เอาละครับ วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการรู้แล้วรวยได้ใหม่ในครั้งต่อไป ผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญของเรา ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ